เออเจ้าถิ่นสองตัว
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องแม่ภูผาคนบ้านๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง มาสูบสระ จับปลา เดี๋ยวไปรับชมกันเลยเลยจ้า โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา สูบสระจับปลา เบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่ง สระสองพัน ปลาปลาปลา อันแทน แล้วพายังเบิ่งปลาสวิงนั่น มีสะเดาพร้อม แยกวงกันแล้วไปที่นี่ แยกวงแยกวง <laughs>
พี่ผาได้
ภูผาได้จับปลาแล้ว
จับปลาตัวใหญ่ให้หนูด้วย
ปลาในสวิง
ปลาแย่
ปลาดุกปลาดุก
ยิ้มป้อมปิดปอมปะ
โอ้ปลาไปแล้ว
หัวจับหาง จับหัวก่อน จับหาง
เออเดี๋ยวผมไป แถวหน้าตายาสิไปเซาเพิ่นว่าคง
น้าเหมายนไปจับเหรอ
<laughs> สูบสูบจับไหม
ดู สวิงนี่
<laughs> หลุดอีกแล้ววิง
โอ้
อ้าปลาตัวใหญ่
เป็นไงแถวว่าตัวนี้
เยอะใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้
เราจับตัวนี้
ใหญ่มากเลย
ติดตรงนี้
อุ้ยปลาตัวบักไงพี่น้อง อื้อ ไงเลย
วันนี้ก็มาจับปลาค่ะเธอ
นี่เห็นไหม
อืม
ตัวบักไงเลย
ลุงอยู่ข้างบนลุงจับปลาไหลตัวหนึ่ง
ไหนฟ้าจับปลาได้กี่ตัวแล้ว
เจอลูกปลาไหล
ไหน อุ้ยลูกปลาไหลเหรอ
ใช่
ลูกปลาไหลลูกปลาไหล ตัวน้อยๆนึง
โอ้ลูกปลาไหล
เอาไปเลี้ยงไป
ไหนอะแม่ เอาปล่อย
นี่ไงลูกปลาไหลตัวเล็กๆนี่ เอามาให้น้องดูอ่ะ
ไหนหนูอยากได้ ไม่เอาปล่อยลงน้ำไป เอาลูกปลาไหลบอกเอามาดู
ผมมา
ฝูงวัวมาแล้ว เมื่อวานบัดถือหวยมือนี้มาสูบสะ
โอ้ยเลขกับแม่มึงออกไปนั่นท่าน ก็ซื้องวดเดียวเอง ซื้อมาประจำไหมบอก
หญ้าไหล
บ่ซื้อไหมผู้ว่านไหม ก็ซื้อตัวอื่น
หญ้าหลายหญ้าหนาเลย
ออกตัวเก่าอีก ออกตัวเคยซื้อ
อ้วนพอล้างยัง
โอ้ยเหี้ย ไว้ฟันแต่เล็กน้อยเลยบ่ได้
ไปได้เข้าเรื่องช่วยเนาะบัดนี้
ฮะ
ถึกเลขเนาะ
ว่าไว้ถึงได้ไหมที่นั่นไว้ผู้ว่าน
ปลาดุกปลาดุก ยุคาไอ้นะ
นั่นลูกค้าน่ะ นั่นของแท้เห็นแล้วจับปลาของแท้เลย
ของเทคิวยาวเลยเนี่ย ของแท้อะไรเงี้ย ที่ของมันที่เลย ที่เคยงน้อง
นู่ลุงอีดมา
รู้จักเฮ้ยลูกพี่ แฟนลองรถบัตร นี่แฟนบัตรเลยเลย เดี๋ยวเลยเดี๋ยวน้องจะโอ้ย ไปจัดเอง เออตรงไป ตั้งตรงไหน จุดจุดจุด
ลาย
บัว
เออเจ้าถิ่นสองตัว
โอ้ โอ้พ่อคอยจับได้ไหม
เจอเจ้าถิ่นสองตัวเลย
ดูนะน้ำเมาอยากจับปลาแล้ว
เนี่ยหนูก็อยากจะปลา
<laughs> ต้มมันดูดคนมันดูด
หมา
ต้มดูดเลย แม่ลงไปยังดูดเลยวังนึงน่ะ <laughs> หญ้าหลาย ปลาดุกเล็ก ไหนโมปลาไหล อุ้ยอุ้ย เข้ารูแล้ว โอ้
เฮ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ไหน
ได้ไงปลาตัวใหญ่เลยนั่นน่ะ
ไหลแล้วอ้วน ไหล
ได้อีกแล้วปลาไหล ผู้ผาจับปลาได้อีกโตปะนี่
ไม่อะโดน ไอ้ไอ้แม่ก็จับปลาไหลได้จริง
โอ้จับได้ปลาทูนู่น
น้ำยังไม่แห้งนะถ้าน้ำแห้งจับได้ตั้งนานแล้ว
นู่นปลาช่อนตัวนั้นขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยปลาช่อนขึ้นไปแล้วพี่ผาไปจับตัวนู้น
จับใส่ใส่หวิง อืม
นี่ปลานี่นะจะปลา
ใส่ จับอีก
ปลานี่นะจะปลา
<laughs>
จะปลาเอ้ย
อ่ะจับใส่อีก
จะปลามานี่มานี่จะปลา
<laughs> คนหน่อยจับปลา
มานี่แม่
เอาอีหลาจับปลา นี่ปลาไหลก็ได้ อ่ะจับในนี่นี่นี่สองตัวนี้สองตัวนี้ นี่นี่นี่สองตัวนี้ลูก อ่ะจับสองตัวนี้ใส่
เหรอ
จ้า นั่นแหละ อ่ะพอก่อน ได้จับละไป จับป่าไปอยู่ ลมแห้งขนาดเลย มาจับมาจับ
ตัวใหญ่ล่ะ
นี่จับได้แล้ว จับใส่คุ เอาแมคโครตาตาดับมายกขึ้นไหม เดี๋ยวเรียกแมคโครมายกขึ้น งั้นแหละ
เจอแล้วหนึ่งเกาะอยู่กับใบไม้ มีปลิง ตอนนี้มีปลิง
<laughs> พูดให้พ่อเองกลัว
ตอนนี้มีปลิง
เดี๋ยวพ่อเองขึ้นข้างบน <laughs> ยุ่งเลย แล้วได้ปลากี่ตัว ฮือฮือขึ้นมาได้แล้วมาที่นี่ เอา <laughs> จกจับขาของขึ้นมาที่นี่
อ่าเขาขาเองอ้วน นั่นแหละตรงนั้นเลย โอ้มือเองอ่ะอ้วน ขาเองอ่ะ เออตรงนั้นเลย ขาเองตรงนั้นเลยอ้วน
อุ้ยไปไปตรงสูบแล้ว
มาเห็นก่อนแม่เย้
โอ้ยโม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 ปลาปลาช่อนใหญ่นี่ นี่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 โผล่หัวขึ้นมาแล้ว นี่ไง
ไงดู
เนี่ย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 เห็นหัวไหมเนี่ย
ไหนแม่ขอดูหน่อย